นี่วะเดี๋ยวยังหน่วย โอ้ย มาเก็บเสาแรงปานนั้นเนาะ แต่ไข่บ่ทันล่ะ บักตำแยกกวนขา ไปไป
อุ้ย แดดดีแท้
กราบสวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่มาดามลาดพร้าวเมียฝรั่งอังกฤษ มาเยี่ยมย่า 1 เดือนต้องรอดนะคะ ก็สิมาเลาะอันชมสมบัติทรัพย์สินของย่าเนาะค่ะ บ่แม่นของเฮา ของย่าของเพิ่นนะคะ ก็สิมีประมาณนี้ เลาะเบิ่งอันบึง เพิ่นเป็นบ้าซื้อบึงซื้อที่บ่อนนี่เนาะย่า ก็เป็นสมบัติของย่าของเพิ่น บ่แม่นของพี่มาดาม ชื่นชมของเพิ่นไปซั่นนั่นล่ะนะ สามีว่าซื้อไว้ถ้าผ่อนคลายให้ลูกหลานมานั่งเบิ่งพะนะ นั่งเบิ่งซื่อๆ ละค่ะ ประมาณนี้เนาะ สมบัติของย่า แล้วก็สิมีที่อีกแปลงหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็สิคือผู้เฒ่าบ้านเฮาล่ะเนาะ ประมาณว่าผู้ใดเดือดร้อนเงิน เอาที่มาจำนอง เล่นการพนันเบิดดาก เอามาฝากไว้จั่งซี้นะคะ ลาวก็สิซื้อไว้ ผู้ใดมาผัดไถ่เอาก็หลุด ก็เป็นของลาว ก็บ่ได้ให้อยู่ซื่อๆ นะคะ อันคุณอาน้องชายของอันสามีเนาะ ก็คุณอาน้องชาย โอ้ น้องผัว โอ้ย เว้ายาก เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ ค่ะ เพิ่นก็มาเฮ็ดบ่อนลานจอดรถ ก็เฮ็ดห้องอันรีโนเวทห้องนั่นห้องนี้ เพิ่นรวยรวยเด้พี่น้อง ผู้สาวๆ เบิ่งเอาไว้เด้อ บ่มีเมีย โสด บ่ดื่ม บ่อิหยังทั้งสิ้น เฮ็ดแต่งาน แล้วก็รับลูกค้าเพิ่นมาเช่าห้องรายวัน นี่ก็สิแต่งได้อีกห้องหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นได้แล้วสี่ห้อง ก็มีรายได้เข้ามาจุนเจือในครอบครัวเพิ่น ก็ยังว่าของเพิ่นค่ะ ของเพิ่น กะลูกสาวเพิ่นก็มาซอย บ่อนนี่สิแล้วทางใน แต่ว่าเฮ็ดบ่อนลานจอดรถให้ลูกค้าก่อน เพิ่นเฮ็ดเองเบิด อันใดเฮ็ดได้ อันใดเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็จ้าง ส่วนมาก 70% จอห์นสัน มหาเศรษฐีหนุ่ม เพิ่นเฮ็ดเองเบิดค่ะ เพี้ยนๆ ลูกชายหล้า ย่า น้องชายหล้า <laughs> สามีค่ะ ลูกสาวเพิ่นก็มาซอยเฮ็ดค่ะ เข้ากันได้ดี อยู่บ้าน อย่านิ่งดูดาย ปั้นงัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power.
อันนี้ เขาเอิ้นอันอีหยังนี่
Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and
บ่เอา ยาแนวแต่ว่าเอา ปูนบ่พ่อใหญ่ จังซั่น
all the doubters, they're just your downers.
อ๋อที่จอดรถ เขาบ่แนวยา แนวคือเฮ็ดเพิ่น
I swear to God they all let me down.
เฮ็ดคือเรือนเฮาบ่ให้เฮ็ดให้เฮา
I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
ลีน่า
มันไม่มีอ่ะ
บ่มี
Chicken อยู่ Daddy, there's some here. Uncle Dan left it here. Uncle Dan left it here.
I'm just telling you to fight for your dreams,
นี่บ่เดี๋ยวยังหน่วย โอ้ยมาเก็บเสาแรงปานนั้นเนาะมันก็ไข่บ่ทันล่ะ
Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you
พุ่นดีดเทิงพุ่น
how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you
แค่หมากกำแย่ตอนนั้นหมามุยบักหมามุย
Are you willing to go bleed?
แค่หมากกำแย่
Swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
เอามาป่าเบิ่งดูได้จังหน่วยมาแม่เบิ่งดู
Off at these fucking clowns
ไก่จะตกใจ
who were all taught they deserve an ounce.
จะไปไปเบิ่ง สามหน่วย
It's only worth it if you work for it. It's only worth it
บอกตำแยกชวนขา
I won't stop till
ไปไป
I won't
ค่ะหลังจากนั้นเพิ่นไปเก็บไข่แล้วเพิ่นว่ามันมีไข่อยู่ฝั่งพู้นอีกเด้ออยู่ที่ว่าง เพิ่นไปเลี้ยงไว้ แล้วก็สิพามาดามเฮ็ดกิจกรรมไปถอนหญ้าพะนะเพี้ยนๆหญ้าชนิดนี้มันเป็นหน่วยเป็นเม็ดคูลง คันปล่อยถิ้มไว้มันก็ขึ้นสูงท่วมหัวเป็นเหง้าใหญ่รากลงเลิก ทำลายยากพะนะค่ะเพื่อนๆเพิ่นก็เลยพาพี่มาดามกับสามีมาออกกำลังกายมาขุดหญ้าบาดนี้ลักษณะของเพิ่นเนาะ เพิ่นสิตัดมันขุดเลิกหลายอันใดมันดึงบ่ขึ้น ไก่เพิ่นก็มีที่ว่าง เพิ่นก็เลี้ยงไว้บ่อนนี้อีกอันหนึ่ง เพิ่นก็พาหลานเพิ่นมาเก็บเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีที่ว่าง เพิ่นก็ปลูกให้มันได้ประโยชน์ บ่อนมันได้บ่อนเลี้ยงไก่ที่มันโล่งเพิ่นก็เลี้ยงเนาะค่ะ เพิ่นบ่ให้ที่มันว่าง ชนบท ชนบทเพิ่นก็มีแต่แนวเฮ็ดของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ คนบ้านนอกบ้านนอกคือบ้านเฮานี่ล่ะ นี่แหละเฮือนไก่บ่อนหนึ่ง ก็ได้กินไข่อยู่ยามมื้อเช้าซุเช้านะคะ สดๆ นี่ค่ะ เพี้ยนๆ เพิ่นก็เอากระสอบใหญ่มาใส่ เพิ่นก็ไปไว้ถ้าเผาฝั่งทางพุ้น ดอกมันนี่สิหล่นลงมา สิแตกกระจายดอกนี่ ลาวมาเฮ็ดสายแล้ว ลาวว่าลาวบ่ว่าง ลาวก็สิพาอ้ายลาวเฮ็ด เอากรรไกรเนาะ
เนี่ย ตัดตัวนี้ทิ้งเนี่ย มันสิ
เป็นดอกแบบนี้ มันขึ้นสูง พอเพียงหัวเข่า เลยหัวเข่าสิเพียงแอวแล้ว ลาวก็ว่ามาซอยข้อยแหน่ ซามว่าง ซามฝนบ่ทันตก แดดออกมื้อนี้ ลาวก็ให้อ้ายลาวตัด เอากรรไกรคีมมาตัด ตัด ตัด แล้วก็จำไว้ว่าตัดออกจากเหง้าใด ลาวก็จอนาสัน ลาวก็เอาน้ำยาหยอด หยอดนำหลอด นำฮากให้มันตายลงไป บ่ให้มันฝังลงเลิก ทำลายยาก ขุดออกยาก ยามเฮาสิใช้ประโยชน์ที่ดิน ปลูกสร้างอิหยังเนาะค่ะ พี่มาดามว่า โอ้ย น่ะ คือบ่ดึง ดึง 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 เอาจั่งซี้ ถอน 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 เอาจั่งซี้ พลังข้าวเหนียวค่ะ สาวกาฬสินธุ์ โซฟาเวอร์ ผัวก็ว่า โอ้ย ลาวคือเฮ็ดดีแท้ว่ะ เฮ็ดโลด คันเจ้าดึงได้ บุตูบ่ดึง บุตูปวดหลัง ว่าซั่นว่า พี่มาดามก็ขุดบักใหญ่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ขุดเอาคราวเดียว ฮากก็ทรงลงเลิกแหน่ แต่ว่าก็ซอยเพิ่นไปล่ะค่ะ นี่ล่ะก็คือพลังข้าวเหนียวบ้านเฮา ฝรั่งเขาก็บ่ค่อยก้มดอก เพราะว่าเขาตัวสูง แล้วก็ว่าปวดแอว ไปเก็บบักอันเบลเบอร์รี่ก็บ่ก้ม บ่ได้กินนำเขา คันพี่มาดามบ่ไปเก็บให้ว่าปวดแอว เบิ่งเนาะ ภาษาส่ำนี้ กระจอก
Hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters. They're just your downers. I swear to God, they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you
อากาศดี ฝนบ่ตกนะ เพิ่นก็ได้เวียกของเพิ่นเนาะ มื้อใดฝนบ่ตก ไก่ก็ได้มาอาบแดด พี่น้องเบิ่งนอนคูลูพีเลอยู่ ลาวอาบแดด แล้วก็หนาวมาหลายเนาะฝนตกแล้วก็หนาวอากาศคันฝนตกอยู่ที่12-13องศาคันแดดออกนี่18ถึง20องศากำลังอุ่นๆลมเย็นเย็นค่ะบรรยากาศดี อยู่อังกฤษเนาะบ้านย่าทางภาคเหนือของอังกฤษค่ะชนบทชนบทและเนี่ยถุงที่เพิ่นมาเก็บใส่แล้วเพิ่นก็เอาถุงมาใส่ไว้
Daddy, Daddy, I said to Mario to marry me, and she said yes.
Who?
Mommy.
In America?
Yeah.
Where?
Over there.
Where were they from?
จั่งซั้นหาไปเห็นต่อ
No.
At home. She said yes. And I'm going to do it again. Do it again.
โอ้ยตัดตัดตัดไม่ได้ดึงแล้วไอ้ขุดแล้วมันก็ขึ้น
Chicken, lay, lay, lay for me. A chicken, chicken, chicken. I want one for my tea. I never got one this with us now for this. So chicken, chicken, chicken. Lay, lay, lay for me.
ค่ะดอกไม้ดอกหญ้าชนิดนี้ก็บ่ต้องถอนค่ะแล้วเลาสิแห้งตายไปเอง ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมเบิ่งคลิปพี่มาดามจนจบชนบทชนบทนะคะ ฝากคลิปหน้า พี่มาดามสิพาเลาะหมู่บ้านแอ่งกระทะชนบทที่นี่น่าสนใจหลายหลายสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เยอะของเรา